ค่ะใน
ว่างี้ ในการ พูดถึงกรุงเทพมหานครทุกคนคงทำไมมีแต่คนรุ่นใหม่เนี่ย <laughs> แต่เรารู้สึกมีช่องว่างไหมนี่ค่ะไม่เป็นไรนะคืองี้ค่ะ กรุงเทพมหานครเนี่ยถูกออกแบบมา ให้เป็น เขตปกครองท้องถิ่นแบบรูปแบบพิเศษ ซึ่งเป็นการออกแบบเพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายบริหารมีอำนาจเข้มแข็งมากนะคะ สังเกตง่ายๆคือพอพวกเราเนี่ยสมัครเป็นฝ่ายนิติบัญญัติยังไม่มีอำนาจที่จะไป อภิปรายไม่ไว้วางใจผู้ว่าเลยนะหรือจะไปถอดถอนผู้ว่าก็ยังไม่ได้มีแต่รัฐมนตรีใช่ไหมที่ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำงานฝ่ายนิติบัญญัตินี่นะคะมันน่าจะ เป็นการถ่วงดุลอำนาจของผู้ว่าถ้าเขาจะต้องใช้อำนาจที่เกินเลยหรืออาจจะมีการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าไม่มีเขาเรียกอะไรไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีบทบาทที่จริงใหญ่มากเท่ากับสกในสภานั่นแหละ เพียงแต่ว่าไม่มีอำนาจนิดเดียวคือผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้นนะคะทีนี้ พูดถึง การทำงานของกรุงเทพมหานครเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นะคะการที่ผู้สมัครผู้ว่าได้พูดถึงหลายท่านเลยพูดถึงเรื่องของ การจัดซื้อจัดจ้างความโปร่งใสการมีส่วนร่วมอะไรต่างๆดิฉันยกตัวอย่างให้เองเขามีการศึกษาละ50 ปีย้อนหลังกรุงเทพมหานครใช้งบประมาณไป 80% กับเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน และการจัดการขยะสิ่งแวดล้อมคุณทรงทราบนะว่าทำไมเขาถึงไปลงทุนกับไอ้ตรงนั้นเยอะมากเลยทำถนนทำแล้วทำอีกบ้านดิฉันนี่ 3-4 รอบแล้ว แล้วก็มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยพอเข้าใจใช่ไหมอันนี้เราอภิปรายแบบไม่ตรงไปตรงมาเท่าไหร่นะหมายถึงว่าเราเขาเรียกอนุโลมเพื่อความเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่มีการจัดซื้อจัดจ้างการให้สัมปทานอะไรต่างๆเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ทางด้านสังคมมี 3% เท่านั้นเองซึ่งพูดง่ายว่ามันทำไมถึงจับต้องไม่ได้หรือยังไงเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะถามท่านเลยว่าในฐานะที่ อาสาสมัครมาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติตรวจสอบแล้วนี่นะคะในใจตอนนี้นะคะมีอะไรที่คิดว่าจะเข้าไปทำในหน้าที่ของสกบ้าง ตอนนี้ขอเชิญ เอาทางเมื่อกี้ใครมาก่อนนะเอาทางนี้เลยก็ได้ค่ะคุณอะไรเอ่ยแนะนำตัวเองเพิ่มนิดนึงนะคะจะได้รู้แล้วก็เบอร์ด้วยแล้วก็ อาจจะบอกชื่อของผู้สมัครของพรรคท่านด้วยก็ได้นิดนึงค่ะ
ได้ครับผม
ได้ค่ะเชิญ
ก็ผมนายกรวิชญ์ พูนผลนะครับสมาร์ทนะครับผู้ลงสมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตลาดพร้าวนะครับผมหมายเลข9นะครับผม ก็จากคำถามข้างต้นนะครับผมว่าผมมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่จะมาจัดการระบบปัญหาที่ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพเนี่ยมีการ เขาเรียกว่าเราช่วยมาท่านถ่วงดุลอำนาจแล้วกันนะครับผมใช้คำว่าเรามาช่วยท่านถ่วงดุลอำนาจเนาะก็จริงๆแล้วผมว่าการทำงานของ นักการเมืองในยุคก่อนเนี่ยเขาอยู่ด้วยความกลัว อยู่ด้วยความกลัวมาไม่ใช่กลัวที่ว่า กลัวที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแต่เขากลัวตัวเองเสียผลประโยชน์ ในการที่กลัวตัวเองเสียผลประโยชน์และผลประโยชน์ที่ทาง เรากลับมาที่เราจะมาถ่วงดุลอำนาจเนี่ยเรากลับไม่กล้าไปถ่วงดุลอำนาจในเรื่องนั้น มันเลยทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าการถ่วงดุลอำนาจความถูกต้องธรรมาภิบาลที่ถูกต้องกับทางข้างต้นของทางผู้ราชการได้พูดไปส่วนใหญ่นะครับ เรามองข้ามทางเรื่องนั้นมานาน คราวนี้ผมเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เองเลยนะครับที่จะเข้ามาที่จะทำทุกอย่างให้มัน ถูกต้องเข้ามาถ่วงดุลอำนาจให้มันถูกต้อง ทิ้งความกลัวที่เคยมีที่นักการเมืองเก่าๆเคยมีเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาถ่วงดุลอำนาจแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานงบประมาณของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพเองหรือว่าของทางกทมเองหรือว่าแม้กระทั่ง ของทางรัฐมนตรีหลายๆกระทรวงเองผมว่า คนรุ่นใหม่ หรืออาจจะไม่ใหม่ก็ได้นะครับคนที่พร้อมที่เข้ามาทำงานจริงๆเนี่ย ต้องตรวจสอบได้พร้อมที่จะตรวจสอบบนความจริง ไม่ใช่บนความกลัว นะครับผม แล้วอันนี้มันก็จะรวมไปถึงของการที่ว่า ตรวจสอบออกมาแล้ว
อืม
เรามีสิทธิ์มีเสียงอะไรในการแย้งไหม อย่างที่พี่บอกว่าตอนแรกคือ เราเป็นสมาชิกสภากรุงเทพก็จริงแต่ว่าเราอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้ผมเชื่อว่าได้ครับ
อืม
ถ้าทุกเขตร่วมมือกัน ผมว่าทุกเขตร่วมมือกันอภิปรายไม่ไว้วางใจทำไมจะไม่ได้ครับ ได้สิครับผมเสียงต้อง50เสียงกับคน1เสียงเราทำงานร่วมกัน เขามีความไว้ใจเรา
ที่จริงในการออกข้อบัญญัติตั้งแต่ข้อบัญญัติทุกเรื่องนะคะรวมทั้งข้อบัญญัติเรื่องงบประมาณซึ่งสำคัญมากพูดง่ายๆว่าถ้าเราเทไปแบบไม่เซโนในเรื่องบางเรื่อง
ในทุกๆเขตถ้าทุกๆเขตไม่เห็นด้วยหรือเกิน
ก็คือ ค่ะ
50% ของ50ท่านที่ทำงานกับเขตพื้นที่ต่างๆเนี่ยครับผมทุกคนทราบถึงปัญหาของเขตตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ว่าตัวเองมีปัญหาอะไร และคนส่วนใหญ่ก็ทราบถึงปัญหาของเขตอื่นด้วยเพราะว่าการทำงานร่วมกันครับ
ค่ะ
เรารู้ถึงปัญหาของทุกๆเขต แต่ว่าเขตเราเนี่ยจะเป็นเขตที่เราทราบมากที่สุด ทำไมเราถึงไม่ปรึกษากันครับเราไม่ทำงานร่วมกันอย่างจริงจัง ที่จะ แก้ไขการคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นของทางเบื้องบนหรือว่าของทางแต่ละเขตเอง
สมมติได้เข้าไปปุ๊บเราจะไปดูตรงไหนก่อนเลยคะว่าตรงไหนมันมีเขาเรียกว่ามันมีแนวโน้มมีความเสี่ยงที่จะเกิดการไม่โปร่งใส เราจะไปอยู่ตรงไหนก่อนไหมคะหรือว่าจะไปตั้งกลไกเสนออะไร ใน50เขตด้วยกันเอาขอรูปธรรมอะค่ะ
รูปธรรมนะครับกลไกในการเสนอก็อย่างเรื่อง วัตถุภัณฑ์ต่างๆที่ท่านผู้ว่าได้พูดอันนี้มันก็เป็นข้อชัดเจนแล้วอย่างท่านชัชชาติก็พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่ามันมีความไม่โปร่งใสมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้ว
อืม
แต่ยุคสมัยนี้มันต้องโปร่งใสขึ้นเพราะว่าคนรุ่นใหม่อย่างเราเข้ามาทำงานแล้วเราพร้อมที่จะ
จะใช้เครื่องมืออะไรในการไปตรวจสอบ
เข้าไป เครื่องมือในการตรวจสอบนะครับ ผมว่าทุกวันนี้เราอยู่ในการฮั้วประมูลเยอะ
อืม
เยอะมากนะครับผมเยอะมากผมจะไม่เอ่ยว่าใครฮั้วหรือไม่ใครฮั้วนะครับผมแต่ว่าเราสามารถแก้ไขด้านพวกนี้ได้ แอปพลิเคชันต่างๆมากมายที่เราสร้างขึ้นมานะครับมันเป็นรูปธรรมทั้งหมดที่เราสามารถ เอามาหน่วยงานไหนเข้ามาประมูลเราผ่านแอปพลิเคชันประชาชนทุกคนสามารถเห็นโปร่งใสตรวจสอบได้ครับผม
การเข้าถึงข้อมูล
เข้าถึงข้อมูลได้การ
ค่ะแล้วก็เปิดเผยข้อมูล
ไม่ได้แปลว่าเราจะเปิดเผยข้อมูลทุกอย่าง
ค่ะ
ที่หลายๆท่านไม่อยากให้เปิดเผยนะครับแต่ว่าเราเปิดเผยข้อมูลบางส่วนที่ประชาชนควรที่จะได้รู้
ค่ะ
ข้อมูลชิ้นนั้นครับผม
ใช่ใช่ค่ะโอเคดีมากเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอันนี้เป็นรอบแรกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องหลักธรรมาภิบาลก่อนนะคะทีนี้พอเดี๋ยวรอบสองเราอาจจะพูดเรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศค่ะเป็นนั้นว่าเดี๋ยวคุณตอนนี้คุณกรวิทย์นะคุณกรวิทย์ได้เมื่อกี้เลขอะไรนะไม่เห็นเลยไม่
ผมหมายเลข9ครับ
หมายเลข9โอเค9นะ เดี๋ยวนั่นใช่ไหมล่ะกรวิทย์คุณกรวิทย์ทีนี้เรากลับมาประเด็นที่สอง ประชากรประเทศไทยเนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะเป็นผู้ชายผู้หญิงเกือบเท่ากันผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะหลายเป็นล้านและยังมีประชากรที่เรียกว่ากลุ่มหลากหลายทางเพศประชากรที่เป็นคนพิการเป็น ประชากรแฝงในกรุงเทพนะขอโทษนะคะเยอะมากนะคะเกือบเท่ากันเลยจำนวนแล้วก็มีคนที่อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนชายขอบ เข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นหาบเร่แผงลอยเป็นคนที่พูดง่ายๆเป็นกลุ่มเปราะบางนะแต่ กลุ่มเหล่านี้ได้สร้างเขาเรียกสร้างเศรษฐกิจนะให้กับกรุงเทพมหาศาล ขอโทษนะคนที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยจนเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเข้ามาเที่ยวก็ดูแลนะ เขาก็มา กินส้มตำหรือมาเที่ยวในความเป็นวัฒนธรรมแบบไทยๆนี่แหละเพราะฉะนั้นเราอยากถามเรื่องเอ๊ะทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องความเสมอภาคไม่ใช่เอาเพศอย่างเดียวก็ได้นะความเสมอภาคของคนทุกกลุ่มในสังคมนี้เราจะสร้างให้มันเกิดได้ยังไงคะในการเข้าถึงในการ เขาเรียกเข้าถึงบริการหรือในการที่จะมีส่วนร่วมในการออกแบบตัดสินใจนโยบายสาธารณะทั้งหมดเลยและรวมทั้งร่วมตรวจสอบด้วย
ก็ <coughs> พูดถึงเรื่องความเท่าเทียมของความเสมอภาคทางเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นวัย หรือเพศหรือว่าเรื่องเพศสภาพก็แล้วแต่นะครับผมว่า สำคัญมากๆเลยมันไม่ใช่แค่เรื่องของกรุงเทพมหานครหรือก็เขตมันคือเรื่องระดับโลกด้วยซ้ำใจที่ผมคิดนะครับผมมันคือเรื่องที่ใหญ่มากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่มีมานานครับ เกิดขึ้นมานาน การถูกบูลลี่ ระหว่างเพศก็มีมานาน การถูกยอมรับ คนกลุ่มพวกนี้ก็ต้องการทำให้ตัวเองถูกยอมรับมานานเหมือนกันและซึ่งในยุคสมัยนี้ผมคิดว่าการถูกยอมรับผมคิดว่ามีมากขึ้นนะครับ คนรุ่นใหม่ยอมรับพวกนี้มากขึ้นรวมกระทั่งคนรุ่นเก่าเอง ก็หันมายอมรับมากขึ้นการใช้ชีวิตของพวกเขามากขึ้นแต่ว่าหลายๆอย่างของกฎหมายบ้านเรายังไม่เอื้อต่อการ ต่อเขาเรียกว่า ต่อเพศสภาพของเขาในบางประการในบางรูปแบบนะครับผมแล้วก็
ระดับกทมจะทำอะไรได้บ้างคะ
ระดับกทมนะครับผม อย่างที่คุณพี่พูดว่ากรุงเทพเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจอยู่แล้ว ฝรั่งส่วนใหญ่มานะครับผมมากรุงเทพ การดูโชว์ต่างๆของเพศที่3ที่เขาแสดงกันนี่เป็น เมื่อก่อนนี้ดังมากๆนะครับของกรุงเทพมหานครรวมไปถึงของหลายๆจังหวัดที่เขามีเลย
ทิฟฟานี่อะไรนะเอออะไร
อย่างพัทยาเขาจะมีอากาซ่าใช่ไหมอากาซ่าที่เขา
อากาซ่าค่ะ หรือประกวดนางงามเออใช่
ชอบมาดูประกวดนางงาม แล้วก็รวมไปถึงการแสดงของเด็ก
อืม
ดนตรีไทยฝรั่งสนใจมีความสนใจมากนะครับผมของเพศของการแสดงวัฒนธรรมของเด็กเนี่ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้หญิง หรือว่าเพศที่3 LGBTQ+ อะไรต่างๆมากมายนะครับ บ้านเราเองเนี่ยแหละที่ต้องส่งเสริมให้เขามีกฎหมายรองรับที่ให้เขาแสดงความรู้ความสามารถในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเป็นคนพิเศษแล้วเขาจะพิเศษยังไงและให้คนอื่นเห็นว่าเขาพิเศษอย่างมีคุณภาพแล้วครับ
แล้วระดับข้อบัญญัตินี่จะออกได้ไหมอะแบบเนี้ย
ผมว่าถ้าต่างประเทศออกได้ทำไมประเทศไทยจะออกไม่ได้ครับ ทำได้ครับกรุงเทพมหานครเป็นเขตปกครองพิเศษอยู่แล้ว กรุงเทพมหานครสามาร
อยากเห็นมากเลยค่ะ
ถจริงๆครับผมว่ามีความสามารถนะผมว่าทำได้ที่จะทำให้
มี festival ใหญ่
ถูกต้องครับกรุงเทพเฟสติวัล ในเรื่องของ LGBT
รองรับ ค่ะ
รองรับก่อนเลยทำให้จังหวัดและประเทศเห็น ประเทศไม่ทำไม่เป็นไรกรุงเทพมหานครผมว่าทำได้
อืม
ในเมื่อเรียกว่าตัวเองเป็นเขตปกครองพิเศษแล้วทำไมเราจะทำให้คนนี้คนที่มีความพิเศษหลากหลายชาติพันธุ์หลากหลายเพศทำไมเราจะให้มีความพิเศษเพิ่มไม่ได้
ทีนี้อันนี้คือกลุ่มหลากหลายทางเพศอันนี้กลับมาผู้หญิงคุณทราบไหมว่าผู้หญิงไทยนะคะ1 ใน 3นี่เคยเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวแล้วการละเมิดทางเพศไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงาน ในพื้นที่สาธารณะอะไรตอนนี้ข่าวมีทุกวันนะคะเรื่องการละเมิดทางเพศคิดยังไงคะกทมจะทำไงกทมยังไม่มีบ้านพักฉุกเฉินของตัวเองเลยนะยังไม่ฝากบ้านพักฉุกเฉินที่ฉันอยู่เนี่ย ทำไงดีเอ่ย
การถูกล่วงละเมิดทางเพศนี่มีทุกวันจริงครับเมื่อเช้าก็เพิ่งมีข่าวบนรถเมล์ที่
ก็บัญญัติออก
เพิ่งออกไป ก็จริงๆแล้วก็การถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยทาง นโยบายของทางหลักของทางผู้ว่าราชการของพรรคผมนะครับผมพรรคประชากรไทยเนี่ยเรามีระบบ SOS ที่ได้พูดไปข้างต้นแล้วว่าเรามีระบบ
ค่ะ
SOS ที่จะมารองรับการทำงานการถูกล่วงละเมิดของผู้หญิงทำงานกลางคืนไม่ว่าจะเป็นการกลับบ้าน
อืม อืม
รู้ไหมครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการกลับบ้านของคนญี่ปุ่นหรือคนต่างชาติผมอยู่อเมริกามา
อืม
การกลับบ้านเขาจะมีปุ่มอะลาม ในการร้องขอความช่วยเหลือในการกลับบ้านตอนคืนของ
นี่ต้องแจกเลยใช่ไหมเนี่ย
องค์กร ผมว่ามันจะใช้งบประมาณสักเท่าไหร่กันเชียวครับงบประมาณอย่างที่พี่เขาบอกว่างบประมาณกรุงเทพมหานครเนี่ย มากก็จริงแต่รู้สึกว่าทำไมใช้ไม่พอเอาไปใช้อะไรบ้างเราเอามา
เราในเรื่องของ outsource third party เมื่อกี้ที่พูดนะคะว่า
ใช่ครับ
มาผ่องถ่ายทำไปสิถูกกว่าด้วยถูกกว่าไม่ต้องจ่ายกันมานานนะ
ถูกครับถูกมันแทบไม่ต้องใช้มันแทบไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรมหาศาลเลยในการที่เราจะปกป้องสิทธิสตรี
เอา
ไม่แทบไม่ต้องใช้อะไรเลยครับผม
โอเคค่ะก็ขยับเอาเดี๋ยวใช้ไมค์ค่ะ
มีความประสบปัญหาทางด้านของจิตนะครับผมเรื่องของการเขาเรียกว่าซึมเศร้าผมคิดว่าคนสมัยนี้มองเรื่องพวกนี้เป็นตลกร้าย ซึ่งผมคิดว่า
ไปบูลลี่ต่อซะอีก
ใช่ครับเป็นตลกร้าย คนสมัยนี้นะครับเยอะมากเลยนะครับที่มองเพศที่3 LGBT เนี่ยและซึ่งเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเป็นตลกร้ายผมคิดว่าเลิกเถอะครับการมองมุมมองพวกนี้ครับไปสร้างรอยแผลในใจให้เขาไม่ดีเลยเพราะว่าเพื่อนผมเป็นหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
แหมพูด ขอบคุณมากนะคะที่พูดกันเรื่องนี้เรา จริงๆเราหมดเวลาแล้วให้คนแล้ว ก็โหแบบดีใจมากวันนี้ได้คุยกับคนรุ่นใหม่ทำไมเราไม่มีโอกาสคุยกันแบบนี้บ่อยๆนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันแล้วเราจะจัดเวทีแบบนี้แล้ว รู้สึกว่ามันไม่มีช่องว่างนะระหว่างพรรคด้วยซ้ำไปเมื่อ ใช่ค่ะเรา ดีใจแล้วก็ขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณพูดมาเนี่ยมันโดนใจป้ามากนะคะแล้วก็เราคงจะได้ร่วมงานทำงานกันต่อไป ดิฉันอยู่ที่สถาบันวิจัยบทบาทหญิงชายและการพัฒนา Gender Development and Research Institute GDRI นะคะเราอยู่บ้านพักฉุกเฉินอยู่สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีซึ่งมีบ้านพักฉุกเฉินมีผู้หญิงที่ถูกทำร้ายไปอยู่ที่นั่นมากมายก่ายกองก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่าทั้งสกและก็ผู้ว่านะคะ ผู้สมัครผู้ว่าและคน <laughs> ผู้ว่าตัวจริงน่าจะให้ความสนใจกับเรื่องประชากร ที่ถูกละเมิดทางเพศทุกรูปแบบด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณ KPI
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปด้วยค่ะ
นะขอเชิญถ่ายรูปค่ะ ทางซูมด้วยนะคะ
ทำยังไงดีก็คนอยู่ในกล้องไอ้อยู่ในซูมทำไง
ทางซูมด้วยค่ะ
อ๋อ โอเคนั่งค่ะ ไม่กล้ายกมือเลยกลัวเป็นเลข ขอบคุณมากค่ะ เอาใบปลิวอะไรกันมาบ้างป่ามาแจกเร็วเราจะได้มีที่ติดต่อกันไว้
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะคุณเรืองระวีพิชัยกุลและผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทุกท่านนะคะลำดับถัดไปนะคะขอเชิญดร.ถวิลวดีบุรีกุลนะคะกล่าวสรุปและปิดการสัมมนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณ พี่เรืองระวีแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะแล้วก็น้องๆที่อยู่ทางบ้านด้วยรวมทั้งผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ให้เกียรติกับเราแล้วก็ทุกๆคนที่ติดตามรายการของสถาบันพระปกเกล้าและสถาบันวิจัยบทบาทหญิงชายนะคะ สิ่งที่ท่านแสดงออกในวันนี้คือความสำคัญในเรื่องของประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมแล้วก็เรื่องของความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะดังนั้นดูแล้วเนี่ย เห็น แสงสว่างค่ะเพราะว่าน้องๆที่มาในวันนี้เป็นคนรุ่นใหม่และมีความสนใจและให้ความสำคัญกับประชาธิปไตยรูปแบบใหม่ก็คือประชาธิปไตยที่ใส่ใจกับเรื่องของธรรมาภิบาลและความเสมอภาคค่ะเขาเป็นคนรุ่นใหม่เราน่าจะให้โอกาสคนรุ่นใหม่ได้ทำงานบ้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ยังไงก็เป็นพลังที่สำคัญของประเทศไทยแล้วก็เป็นคนที่พยายามที่จะผลักดันให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งความเสมอภาคและเป็นเมืองแห่งธรรมาภิบาลค่ะสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คงจะมาในระยะอันใกล้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่างพรรคอยู่ต่างกลุ่มแต่เราก็มีจุดหมายเดียวกันคือ กรุงเทพมหานครเมืองแห่งประชาธิปไตยจริงๆค่ะขอขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะแล้วติดตามR&D Square นะคะ R&D Square Series 2 ครั้งนี้เป็นซีรีส์2ต่อไปเป็นซีรีส์3นะคะก็คงจะเป็นหลังจากการเลือกตั้งนะคะเราจะมีโพสต์นะคะ post survey ออกมาค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ